สีขาวขึ้นโคนนะครับ ฝั่งสีแดงเอาโคนไปรับ สีขาวขยับเม็ด ฝั่งสีแดงเดินเม็ดขึ้นมา สีขาวเดินเรือ ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวทิ่มเบี้ยเข้าโจมตี ฝั่งสีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินอีกครั้ง ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยโต้ตอบ สีขาวใช้ม้า ฝั่งสีแดงเอาเม็ดขึ้นไปผูก สีขาวใช้เบี้ยกินครับ สีแดงใช้โคนกิน สีขาวครับผมจึงเอาม้ากินเบี้ย สีแดงครับใช้เบี้ยกิน สีขาวใช้เรือกินโคน ฝั่งสีแดง ถอยโคนนะครับ สีขาวจึงกินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวจึงเอาขุนมาผูกโคน ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวเอาเรืออีกลำครับมาจับโคน ฝั่งสีแดง เดินโคนครับผมไล่เรือ แต่ตานี้เหมือนเป็นตาที่พลาดนะครับ สีแดงเสียโคนฟรี สีแดงครับผมทำการขยับเรือ สีขาวทิ่มเบี้ยลงมา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวครับใช้เรือกินเบี้ยกดขุน ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงขยับเรือหลบ สีแดงกินเบี้ย สีขาวกินตอบ สีแดงยืดเรือ สีขาวจึงตีลุก สีแดงหลบ สีขาวทิ่มเบี้ยจับม้าครับ ฝั่งสีแดงเลยเอาขุนไปจับเรือ สีขาวแลกโดยการเอาเรือกินม้า ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินโต้ตอบ สีขาวใช้เบี้ยกินหงายครับ สีแดงใช้ขุนกิน สีขาวจึงถอยเรือกลับไป ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวเอาเม็ดขึ้นมาบัง ฝั่งสีแดงยกเรือขึ้น สีขาวเดินม้า สีแดงซ้อนเรือ สีขาวเอาโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงยืดเรือออก สีขาวยังคงเดินโคน ฝั่งสีแดงเอาเรือเข้ามุม สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวใช้เรือลุก สีแดงหลบ สีขาวเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงครับเอาเรือมาจับด้านหลัง สีขาวเอาโคนไล่ สีแดงยืดเรือกลับ สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงจับม้า สีขาวจึงเอาโคนกลับมาผูก ฝั่งสีแดงถามต่อเรือ สีขาวแลกนะครับ สีแดงใช้ขุนกิน สีขาวหงายลุก สีแดงหลบ สีขาวเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวใช้เม็ดบัง ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงกินออกนอก สีขาวกินคืน สีแดงเอาเรือจับ สีขาวเดินม้า สีแดงขยับขุน สีขาวเอาโคนมาเอาขุนนะครับมากันพื้นที่ ฝั่งสีแดงใช้เรือกดโคน สีขาวจึงเดินขุนไปผูก ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวถอยโคนผูกโคน สีแดงขยับขุนอีก สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดง เดินขุน สีขาวถอยโคน ฝั่งสีแดงเดินขุนเข้ามา สีขาวจึงตีลุก สีแดงหลบ สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงได้กินเบี้ย สีขาวเดินขุน ฝั่งสีแดงถอยขุน สีขาวเอาเม็ดตามเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินขุนนะครับ สีขาวเดินเม็ดปิดพื้นที่ ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวตีลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเดินขุน สีแดงขยับหลบ สีขาวเดินโคนครับ สีแดงยืดเรือออก สีขาวเอาโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้เรือกดม้า สีขาวจึงตีลุก สีแดงหลบ สีขาว เดินโคน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเอาเบี้ยหงายครับมาล็อกไว้ สีแดงเดินเบี้ยต่อ สีขาวตีลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวกดโคน ฝั่งสีแดงเอาเรือจับโคน สีขาวจึงตีลุก สีแดง หลบ สีขาวครับผมจึงปิดเกม ลุกจน สีขาวครับ เดินโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงขยับโคนขึ้นไป สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามารับ ฝั่งสีแดงขึ้นเป็นม้าเทียม สีขาวเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวขยับเรือ สีแดงจึงกินครับ สีขาวใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงทิ่มสวนขึ้นไป สีขาวจึงกินเบี้ยตัวกลาง ฝั่งสีแดงใช้เม็ดโต้ตอบ สีขาวเดินเม็ดขึ้นมา ฝั่งสีแดงเอาโคนไป support สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวครับผมกิน ฝั่งสีแดงใช้ม้าครับ กิน สีขาวจึงเดินเม็ด ฝั่งสีแดงกินแลก สีขาวใช้โคนกินเม็ด ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นไป สีขาวเดินโคนอีกตัวไล่ม้า ฝั่งสีแดงเอาโคนกินโคน สีขาวเอาม้ากินโคน ฝั่งสีแดงเอาม้ากินแลก สีขาวใช้เบี้ยกินม้า ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวครับ ขยับเรือ สีแดงกินโคนนะครับ สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงใช้เรือ จับม้า สีขาวใช้เรือผูก สีแดงเอาเรือมายึดครอง สีขาวเอาเรือมาถามต่อ สีแดงกินแลก สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงขยับขุน สีขาวเดินขุนครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวได้ทีขยับเรือ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงเอาเรือกลับ สีขาวเดินเบี้ย สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวเอาเรือกินเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาขุนผูกม้า สีขาวเอาขุนเข้า ฝั่งสีแดงเอาเรือยึดครอง สีขาวดึงเรือกลับ ฝั่งสีแดงตีรุกจับเบี้ย สีขาวใช้ขุนถอยหลบแต่ผูกม้า ฝั่งสีแดงจึงกินเบี้ย สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงลุกซ้ำ สีขาวขยับขุน สีแดงลุกอีก สีขาวเดินขุนขึ้นมา ตานี้สีแดงเดินโคนครับ สีขาวมีจังหวะใช้เรือตีรุก สีแดงขยับขึ้น สีขาวใช้เรือจับเบี้ย ฝั่งสีแดงตีรุกอีกครั้ง สีขาวถอย สีแดงกินเบี้ย สีขาวกินรุก สีแดงเดินขุนขึ้นไป สีขาวใช้เรือจับม้า ฝั่งสีแดงใช้โคนตีรุก สีขาวต้องจับขุนนะครับ ฝั่งสีแดงใช้ขุนผูกม้า สีขาวตีรุกอีก สีแดงหลบ สีขาวครับลงมาจับม้าอีกครั้ง สีแดงจึงเดินม้าหลบ สีขาวหงายเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงถอยโคนไล่ม้า ม้าขาวเดินมาจับโคน ฝั่งสีแดงจึงเดินม้าครับ สีขาวเดินเรือ ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวหลบขึ้นมา ฝั่งสีแดงตีรุกอีกที สีขาวเดินขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงเดินเรือมากดไว้หลังม้า สีขาวครับจึงขยับขุน สีแดงกินเบี้ย สีขาวครับได้กินเบี้ย ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเดินเบี้ยหงายไปรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวตีรุกซ้ำด้วยเรือ สีแดงถอย สีขาวเดินขุนนะครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวกิน สีแดงตีรุก สีขาวเอาขุนชิดม้า ฝั่งสีแดงเดินม้าจับเรือ ตานี้สีขาวครับผมได้ตีรุกคาดม้า สีแดงครับผมขยับหลบ สีขาวได้กินม้าอีกตัว สีแดงจึงขยับเรือ สีขาวเดินม้าครับ สีแดงยืดเรือออก สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงจึงตีรุก สีขาวขยับขุนหลบ ฝั่งสีแดงเดินขุนเข้าหาเรือ สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงหงายเบี้ย สีขาวจึงตีลุก สีแดงหลบ สีขาวใช้ม้าตีลุก สีแดงขยับเข้าหา สีขาวจึงได้กินเรือครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาว กินลุก นับ 1 2 3 4 5 6 ลุก 7 8 9 10 11 12และสีขาวปิดเกม ลุก จน สีขาวทิ่มเบี้ยสูงครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวขยับเรือหนึ่งช่อง ฝั่งสีแดงครับกินไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดง ขยับโคน สีขาวเดินโคนครับ ฝั่งสีแดง ขยับขุน สีขาวเอาโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงเอาขุนหลบ สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาว เดินโคน ฝั่งสีแดงเอาเรือขึ้นจับม้า สีขาวเอาเม็ดผูก ฝั่งสีแดงเดินม้าขึ้น สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับขุนหลบ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเดินโคนลงมาครับ ฝั่งสีแดงยืดเรือออก สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเดินโคน สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงเดินเบี้ยสกัดไว้ สีขาวกินนะครับ สีแดงจึงกินออกนอก สีขาวจึงใช้เรือตีลุก ขุนแดงหลบ สีขาวเอาเรือเข้ามาฝากไว้กับเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวเอาม้าจับเบี้ย ฝั่งสีแดงรีบเดินโคนหลบ สีขาวเอาม้าเข้ากิน สีแดงครับเดินโคน สีขาวเอาม้ากลับ สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกินครับ สีแดงกินไล่ม้า ม้าขาวถอยจับเบี้ย ฝั่งสีแดงจึงเอาโคนขึ้นไปผูก สีขาวเอาโคนลงมาถามต่อ สีแดงไม่แลกครับถอยไล่เรือ เรือขาวจึงถอยกลับ ฝั่งสีแดงกินโคน สีขาวกินโคนแดง ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกินครับ สีแดงไม่โต้ตอบครับผมเดินม้าไปจับเบี้ยอีกตัว สีขาวจึงใช้ม้าครับผมกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินโคนหลบ สีขาวเอาเรือเข้าจับโคนจับม้า สีแดงจึงเดินม้าครับผูกโคน สีขาวจึงเปลี่ยนไปกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาเรือจับม้า สีขาวใช้เม็ดผูก ฝั่งสีแดงใช้โคนกินไล่เรือ เรือขาวจึงตีรุก ขุนแดงขยับหลบ สีขาวเอาเรือครับผมจับโคน ฝั่งสีแดงเดินม้าผูกโคน สีขาวเดินเรือนะครับ สีแดงกินโคน สีขาวเดินม้ามาอีก ฝั่งสีแดงครับผม กินทำลายฝั่งนี้ สีขาวใช้ม้า ตีรุก สีแดง ขยับขุน สีขาวจึงขยับม้า ฝั่งสีแดงเอาเรือขึ้นมา สีขาวจึงกินรุก สีแดงเอาม้ากินเรือ จากนั้นสีขาวจึงกิน รุกจน